ครับเคล็ดลับความสำเร็จนะครับ ช่วงนี้เราเปิดสายสดๆในรายการนะครับ สามารถโทรกันเข้ามาได้นะครับ ทุกๆสายเราแจกหนังสือดีๆนะครับรวยจริงและก็กลยุทธ์พิชิตภัยร้ายนะครับ โทรกันเข้ามาได้ ถามคำถาม ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปด ครับนะครับ และแน่นอนครับ ครั้งที่แล้ว มี เอส เอ็ม เอส เข้ามาคุณสุธีลา ก็อิสระกรุงเทพนะครับ ก็รอรับหนังสือ Buyer Guide ไปได้เลยนะครับสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ส่งไปแล้วนะครับ และก็ ท่านที่โทรมาเมื่อครั้งที่แล้ว เราก็ส่งหนังสือไปแล้ว เตรียมรอรับได้เช่นเดียวกันนะครับ คุณสุภาพบุรุษนะครับ เอาละครับ วันนี้เห็นบอกว่ามีการบ้านคุณสุวิทย์
ใช่ครับอาจารย์
คุณเป็นคนไม่ชอบทำการบ้านเลย
ก็เขาเพิ่งถามมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไง
มาเพิ่งถามว่าอาทิตย์ที่แล้ว เป็นถามคำถามว่าเครื่องฉาบอัตโนมัติราคาเท่าไหร่
อ่าราคามันก็ขึ้นอยู่กับขนาดอาจารย์
ใช่ไหมครับ อ่ะเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ครับ
เริ่มก็ตั้งแต่แปดหมื่นถึงถึงสามแสนเลย
แปดหมื่น จนถึงสามแสนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากซื้อนะ ก็ไป search ดูได้หรือโทรมาถามคุณสุวิทย์โดยตรง
อืมแต่แต่เราไม่ได้ขายอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อก็ไป
นะ เออเราไม่ได้ขาย
search ดูเองตาม
ไป search ดูเอาเองนะครับอ่ะ
ครับเราไม่ได้ขาย
มีสายเข้ามาทันทีนะครับ สวัสดีครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ค่ะพอดีว่าจะขอตอบคำถามอะค่ะที่ร่วมรายการ
นะครับ เสียงค่อนข้างจะเบาสักเล็กน้อยนะครับ เราอายุอานามก็มากเสียงหูเหอก็ไม่ค่อยดีนะครับพูดกันดังนิดนึง
ครับ
ค่ะได้ค่ะ
อ่ะเชิญเลยนะครับ
ค่ะขอตอบคำถามอะค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ไม่ได้ยินเลยจ้ะ
ได้ยินไหมครับ
ไม่ไม่
มาเสียงกระซิบหรือว่าระบบสัญญาณของทางห้องส่งเรามีปัญหา
ค่ะฮัลโหล
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับอ่ะ อีกทีหนึ่งครับ เชิญนะครับ
ค่ะฮัลโหลได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินชัดแล้วแหมเสียงเพราะจริงๆครับ
อ่าได้ยินนะครับ
คุณอะไรครับ
ธนากรค่ะ
ครับ มีคำถามอะไรครับ
อ๋อไม่ค่ะพอดีว่าจะขอตอบคำถามอะค่ะของอาจารย์นะคะ
อ่า
อ๋อ
แม่ตอบคำถามแม่
รออยู่แสดงว่ารออยู่แน่เลยนะ
ห้องพักนะ เอาละครับ เอาละครับ ผมยังไม่เฉลยอาทิตย์นี้นะ ผมจะไปเฉลยอาทิตย์หน้า บอกมาเลยครับสี่อาทิตย์มีอะไรบ้างครับ มีท่านใดชื่ออะไรแล้วก็ มาคุยกันเรื่องอะไรครับ
อ่าก็ขอตอบข้อที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ก็เป็นคุณกันกิติยาค่ะ
ช่วยจดด้วยนะครับ คุณกันกิจริยานะครับ
ค่ะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสวนไทรโยคที่กาญจนบุรีอะค่ะ
ครับกิติยา
อ่านะครับ อ่า อาทิตย์ที่สองครับ
อืมมิสเตอร์ชิวอีฟู่ประตูกันน้ำท่วมอะค่ะ
โอ้ แม่นแม่นแม่น นะประตูกันน้ำรั่วนะครับ อิสบูชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
อีกทีนะครับ
มิสเตอร์ชิวอีฟู ค่ะ
หิ้วอีฟู่มา
<laughs> เออน่าจะใช่
ไม่พลาดไม่พลาดนะครับ
ฮิ้ว
ผมยังลืมเลยนะเออลืมไปแล้ว
นะครับ ประตูกันน้ำท่วมและท่านที่สามครับอาทิตย์ที่สามครับ
อืมคุณเกิดติดนะคะ
ครับเรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับหลอดประหยัด แอล อี ดี อะค่ะ
อ่า
อืม
อาทิตย์ที่สี่ครับ
อืมรู้สึกว่าจะเป็นคุณธนดลนะคะ
ชื่ออะไรนะครับ
คุณธนดลนะคะ
ธนดล เรื่อง
อืมน่าจะเป็นเรื่องไม้ผสมพลาสติกอะค่ะ
ไม้อะไรนะครับ
อะไรนะ
ไม้ผสมพลาสติก
ไม้เทียมไม้พลาสติกใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเตรียมรอฟังข่าวดีนะครับว่าถูกหรือเปล่านะครับเตรียมอดใจและเตรียมลุ้นดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นท่านหนึ่งที่ถูกต้องนะครับสัปดาห์หน้าเราจะเอามาเฉลยยังไงฝากชื่อที่อยู่ไว้หลังไมค์ก่อนนะครับถูกไม่ถูกเรายังไงต้องจดไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าแล้ว
อาทิตย์หน้ามาเฉลย
ถ้าคนที่สองโทรมาตอบถูกเหมือนกันนะอาจารย์
ค่ะ
อ้าวมันเรายังไม่เฉลยที่นี่ไงเพราะบางคนลอกไม่ได้เดี๋ยวเราไปเฉลยอาทิตย์หน้าใช่ไหมครับพออาทิตย์หน้าปุ๊บอาจจะได้หรืออาจจะไม่ถูกทั้งหมดเลยแล้วเอาไปพักกันเอง
อ๋อ อืม ครับ
เออไม่ใช่ใช่ไหมครับเราแจกเราแจกเราไม่ไปพักกันเองนะครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับ ค่ะ ฝากชื่อที่อยู่ไว้หลังไมค์นะครับแหมยังเปิดสายสดๆนะครับศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง เก้า ศูนย์ เก้านะครับจะโทรมาเพื่อ ตอบคำถามก็ได้นะครับเพื่อเตรียมรับแจกห้องพักร่วมสนุกกับเรานะครับสี่อาทิตย์ซ้อนสวนไซโยกมูลค่า หกพัน บาทนะครับมาที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดในจังหวัดเลยนะ
ใช่ครับ
ผมไปมาก็หลายที่ไปล่องแพไปโอ้โหเยอะแยะไปหมดเขื่อนเหนือเขื่อน ผมดูที่นี่นี่กิจกรรมเขาเยอะจริงๆและแบบบรรยากาศอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ครับไปทีน้ำหนักห้าสิบกลับมาทีหกสิบห้า
อือหือ
แม่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ
ครับ
อ่ะดีแล้วครับนะครับยังจะเปิดสายสดๆเข้ามาได้นะครับ เอส เอ็ม เอส ก็ยังได้อยู่กลับมาเรื่องเดิม
อ่ะครับมันก็
สักครู่ยังไงครับ
ไอ้ถามเรื่องอันนั้นตอบไปแล้วนะอาจารย์
อ่ะต่อไปแล้วใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้เราบอกว่าวันนี้การแก้ไขงานไม่ถูกวิธีหรือมีปัญหาในการทำงานผิดพลาดเพราะไม่มีผู้ควบคุมที่ดีเห็นมีรูปมาให้ดูเป็นอะไรครับ
ครับครับ ก็เป็นการตัดระดับเข็มผิด
ผิด
แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิด
โอ้ทำผิดนี่ผิดทุกทุกชั้นเลยสิ
ไม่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 อาจารย์ยังไม่ได้เริ่มคืออันอัน้เนี้ยมันมันยังไม่ได้ร้ายแรงอะไร
ยังไม่เริ่มโอ ยังโชคดี ครับ
ผมเราก็ต้องแก้แก้ด้วยดีไซน์ดีไซน์ว่า
ออกแบบใหม่
อ่ะโครงสร้างเราเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่าเราแก้แค่ดีไซน์
เนาะ
ทางเข้าออกแค่นั้นเอง
อ่าก็คือสามารถยังแก้ได้อยู่นะครับแต่มีรูปมาให้ดู
ใช่ ใช่มีรูปมาให้ดู
นะครับไปชมกันเลยดีกว่าครับ มามีสายมาอีกแล้ว วันนี้สายฮอตครับอ่ะเชิญเลยครับ ครับเชิญครับ เชิญครับ เชิญเลยครับ
ครับตอบคำถามนะครับ
ตอบคำถามครับ คุณอะไรครับ
ผมชื่อสาโรจน์ครับ
คุณสาโรจน์นะ อ่ะเชิญเลยครับ
ครับ
อาทิตย์ที่หนึ่งครับ
คนที่หนึ่งคุณกันกิติยาครับ
การกิติยานะครับ
เอกกีรติกุล
อ่า เรื่องอะไรครับ
พูดเรื่องรีสอร์ทสวนไทรโยคกาญจนบุรีครับ
อ่าสวนสยองนะครับ และอาทิตย์ที่สองแล้วครับ
คุณชิวอีฟูครับ ชิวอีฟูนะครับ
ครับ
คิวคิว
อ่า ประตู
พูดเรื่องประตูกันน้ำท่วมครับ
ประตูกันน้ำท่วมนะครับ
อืม
ครับผม
แล้วท่านอาทิตย์ที่สามแล้วครับ
อาทิตย์ที่สามคุณเกิดสินเอี่ยมประสบพันธ์ครับ
ครับ ครับ เรื่อง
พูดเรื่องหลอด แอล อี ดี ประหยัดไฟครับ
อ่า หลอด แอล อี ดี ประหยัดนะครับ
ครับ
ท่านสุดท้ายครับ
คุณธนดลครับ
ครับ เรื่อง
พูดเรื่องไม้ผสมพลาสติก ป้องกันปลวกคงทนถาวรนะครับ
แม่
อืมอันนี้ตอบชัดเจนมากอาจารย์ <laughs> ชื่อนามสกุลเลย
อันนี้ตอบชัดเจนนะครับแม่ อันนี้ตอบชัดเจนนะครับในผสมพลาสติกนะครับ เอาละครับ เตรียมรอฟังข่าวดีในสัปดาห์หน้านะครับ ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ คุณสาโรจน์ยังไงฝากชื่อที่อยู่ไว้หลังไมค์ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับแหมติดตามสี่อาทิตย์ซ้อน อยากจะดูจริง ๆ ว่าใครจะเป็นคนที่ได้รับรางวัลแหมมันมีเรามีแจกสามรางวัลนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอาจจะได้มากกว่านี้ เดี๋ยวไปขอเพิ่มให้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดได้ไม่ครบไม่เป็นไรครับ เราก็ยังมาเล่นสนุกในเรื่องต่อๆไปใหม่ เราไม่เอาไปพักแอบไปพักฟรีแน่นอนนะครับ
ครับ
ไปดูรูปกันเลยแต่กี้ยังไม่ดูรูป
อ่าครับ
ช่วงนี้ยังโทรมากันสดๆได้นะครับ นี่อะไรครับ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นระดับที่ผมจะให้ดูว่ามัน
สนิมเขอะขะเลยอะไรครับเนี่ย
อันนี้ไม่มันไม่ใช่สนิมขุมอาจารย์เป็นแค่คราบ
อ๋อเป็นแค่คราบสนิมนะครับ
ขัดขัดอ่า
ต้องขัดใหม่
ใช่อันนี้ต้องขัด
ใช่ไหมครับ อันนี้ต้องคอมเมนต์เลยนะ
ครับ
นะครับแหมก็ก็เอาง่ายๆ เป็นยังไงครับ
ก็ระดับอย่างที่ผมบอกอาจารย์ระดับระดับพื้นที่จบแล้วอ่ะมันมันมันจะเกินไปประมาณยี่ยี่สิบเซน
ครับ ครับ อืม
ถ้าเกิดเราทำทำให้ได้กับตามถังถังเก็บน้ำของเราอ่ะ
อ๋ออันนี้มีถังเก็บน้ำด้วย
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ พอสูงขึ้นไปยี่สิบเซน
อ่า
ปัญหา
ปัญหาก็คือพื้นก็จะสูงขึ้นแล้ว
อ๋อถูกต้อง พอระดับผิดก็สูงขึ้นยี่สิบเซน
ใช่คราวนี้ อ่าแต่ว่าโครงสร้างอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรโครงสร้างยังทำถูกต้องตามแบบอยู่
ครับ ครับครับ ครับ
แต่ว่าก็เรื่องระดับเราก็ต้องแก้ไขด้วยดีไซน์
ออกแบบใหม่
ดีไซน์ใช่ออกแบบทางเข้าออกให้เข้าใหม่อะไรแบบนี้
นะครับ เพื่อทำให้แท้งน้ำขนาดได้เท่าเดิม
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ แล้วปรับระดับให้ใหม่
ใช่ใช่
นะครับอ่าไปต่อครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอีกมุมให้ดูเหมือนกันแต่แต่แต่มันมีอีกรูปนะอาจารย์อันนี้
โอ้ ครับ
รูปรูปท้ายๆหน่อยครับมันเป็นรูปการซ่อมซ่อมแซมที่ผิดวิธีแล้วทำให้เกิดปัญหา
ครับ โอ้ซ่อมแซมผิดวิธีนะอ้าวงั้นไปต่อเลยครับ ไปต่อไปอีกเลยครับไปต่อเลยครับ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
เลื่อนไปเลยครับ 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 เลื่อนไปอีกครับไปต่อครับโอ้ย
นี่อาจารย์รูปนี้น่ากลัว
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นการซ่อมซ่อมแบบผิดวิธีอาจารย์
อันนี้เป็นเขาเรียกแผ่นดินผุด
ไม่ใช่อาจารย์
อะไรครับ
เขาไปค้ำตรงกลางไว้
เอา footing ไปค้ำตรงกลาง
ใช่
โอ้โหไปค้ำตรงกลางอะไรเนี่ยกลางคานเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ปัญหาคือ
ปัญหาคือ
คานหักเลย
คานหักเพราะว่า footing ตัวตัวที่ทำไว้อะเขาจะทรุดพร้อมกันอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ทำใหม่ไงทรุดไม่ทันไง
เออตายแล้วแล้วใครใครคิดได้เนี่ยเอาไปค้ำอย่างนี้
เพราะ อันนี้คง
ต้องจับมาประหารชีวิต
ใช่ใช่คงเป็นผู้รับเหมาชาวบ้านทั่วไปนะมั้งอาจารย์
คือคือคิดได้เท่าที่ตัวเองคิดได้
ใช่แต่หลักการมันไม่ใช่
สุดท้าย บ้านเป็นยังไงครับพอทำอย่างนี้
ตอนนี้ พื้นแตกหักแล้ว
โอ้โหแตกหักเลยนะเสียหายมากมายเลยนะครับอย่างนี้
ครับ
ต้องซ่อมแซมเพราะหลักการที่ทำงานผิดวิธีและไม่ได้มีผู้ควบคุมที่มีประสบการณ์หรือมีวิศวกรที่เชี่ยวชาญไปดูจริงๆ
ครับ
ปัญหาก็เลยแก้ผิดวิธีอย่างนี้
ครับ
นะครับมีรูปอื่นไหมครับ
ก็มีอีกรูปอีกมุมให้ดูเหมือนกันว่าสองมุมเนี่ย
อู้ อันนี้น่ากลัวจริงๆ
ใช่เห็นไหมว่า footing อยู่นู้นจะเป็นฟุตต้นริม
อืมบ้านพังง่ายๆนะครับแม่
อันนี้ต้นกลาง
น่าเป็นห่วงเจออย่างนี้ขึ้นมา
อันนี้ก็ต้องตัดตัด footing อาจารย์ แล้วก็ลองไปเสริมเหล็ก
ก็คือเอาง่ายๆไอ้ตัวที่ไปค้ำเนี่ยต้องทุบทิ้ง
ใช่ทุบทิ้ง
นะครับแล้วก็ต้องไปเสริมใหม่
ไปเสริมคานแทน
เออไปเสริมไอบีม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับไปเสริมใหม่ก็จะได้รับน้ำหนักได้เหมือนเดิมอันนี้ต้องทุบบ้านทิ้งเลยไหม
ไม่จำเป็นอาจารย์
ไม่จำเป็นนะครับบางคนบอกโอ้โหอย่างนี้ต้องทุบบ้านทิ้ง
ไม่จำเป็นครับถ้าเกิดถ้าเกิด
เจอผู้เหมาอย่างนี้ทำไงครับเบิร์ดกระโหลกสักหนึ่งที
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ เหมือนกับว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนเลยนะ
เออ เออไม่ได้ขี่ช้างแต่นะครับมันมีวิธีซ่อมแบบถูกเงินก็ทำได้เหมือนกันนะครับมามีสายนะครับ อ่ะเอาอย่างนี้หลักการอย่างที่เราทราบอยู่ครับปกติเนี่ยเราบอกอาคารที่เจออย่างเงี้ยส่วนใหญ่หลายที่หลายสถานที่เนี่ยบางครั้งผู้รับเหมาเวลาเข้าไปทำเนี่ยหลักการที่ถูกต้องเวลาเราจะแก้ปัญหาเนี่ยมันควรต้องเป็นยังไง
คือหลักการที่ถูกต้องอ่ะเราต้องวิเคราะห์ก่อนอาจารย์
ครับ
ว่าปัญหามันคืออะไร
ครับ
ไม่ใช่มองปุ๊บเอ้ยอันนี้ปัญหาแล้วก็ซ่อมไปตามจินตนาการตัวเอง
เออตามจินตนาการ
แต่ถ้าตามหลักที่วิศวกรเขาอ่ะเขาจะรู้ว่าตำแหน่งพฤติกรรมตรงไหนตรงไหนสมควรซ่อมอะไรแบบนี้
ครับ อันไหนรับน้ำหนักอันไหนเป็นอันตรายอันไหนทำให้ตึกถล่มได้
ใช่ ใช่ ถ้าเกิดเป็นวิศวกรเขามองแป๊บเดียวเขาจะรู้เลยใช่
รู้เลยแต่ตาสีตาสาไม่รู้แน่นอน
แต่ ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยไม่รู้แน่นอน รู้แค่ว่าค้ำไว้ตรงเนี้ยมันไม่พังแน่อะไรแบบเนี้ย
นะครับ เพราะนั้นอย่าเอาชีวิตเราไปเสี่ยงกับผู้รับเหมาทั่วๆไปนะ
ครับ
บางทีต้องบอกว่าเฮ้ยก็เคยทำที่นู่นโอ้บางทีโม้ก็เยอะผมก็เคยเจออย่างนี้ช่างอย่างเงี้ยเยอะ อาจารย์ผมทำเงี้ยมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วเออไอ้สิบปีนั่นน่ะโทรมาถามผมในรายการทั้งนั้นเลย
อืมครับ
ก็เพราะมันมีปัญหาใช่ไหมครับเอาละครับยังเหลือเวลาอยู่
ใช่
สามนาทีนะครับก็โทรมาได้หน้าจอนะครับศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปดนะครับยังร่วมสนุกกับเราในการตอบคำถามเสียที่ซ้อนได้อยู่นะครับหรือโทรมาถามคำถามของบ้านอาคารเราก็แจกหนังสือให้นะครับก็ได้รับรางวัลทุกอย่างนะครับ ถ้าโทรมาร่วมสนุกก็แจกห้องพักสวนทยกมูลค่า หกพัน บาท นะครับก็รีบโทรกันเข้ามาครับเหลือเวลาเพียงแค่สามนาทีนะครับแหมคุณสวิทย์มีอะไรจะเสริมไหมคุณเกียรติชัยเป็นยังไงครับเจอเจอลักษณะอย่างนี้
ก็ก็เมื่อกี้ผมเห็นระดับของคุณสวิทที่ว่าสูงขึ้นมาอีกยี่สิบเซน
ครับ ครับ
ก็คงต้องทำบันไดอีกสักขั้นหนึ่งนะในการออกแบบ
เออในมุมของดีไซน์นะ
มัน
ทำบันไดอีกหนึ่งขั้น
หนึ่งขั้นแต่ถ้าเกิดถ้าทางเจ้าของบ้านอาจจะมีซีเรียสจำนวนขั้นบันไดหรือเปล่า
ครับ ครับ
ตามฮวงจุ้ยอะไรเงี้ย
ถ้าซีเรียส
ก็ต้องปรับ
อันนั้นมันไม่ใช่บันไดอาจารย์คือมันเป็นแค่ระดับ
ระดับให้ slope
ระดับพื้น
ระดับต้องเป็นระดับพื้นไง
อ๋อเป็นระดับพื้น
และรถรถต้องวิ่งเข้ามาได้
แสดงว่าต้องไล่ slope แทน
ไล่ slope
ใช่เราต้องไล่
ใช่ไหมครับ
slope แทน
คือคือถ้าไม่ไล่ slope ปุ๊บเป็นขั้นบันได
ลบก็ต้องเป็นถ้าเป็นที่จอดรถก็ต้องเป็น slope
เออไม่งั้นต้องเอา four wheel มาขึ้นแล้วเพราะมันต้องกระโดดขึ้นบันไดไป
ครับ ครับ
ไม่ได้นะครับ <laughs> นั่นแหละครับแม่เหลือเวลาเพียงสองนาทีถ้ายังมีหนึ่งสายรีบโทรตอนนี้ก็ยังทันนะครับศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปดนะครับนะครับและสัปดาห์หน้าเราจะเอามาเฉลย นะครับแต่
เอ้านี่พูดถึงอาจารย์เฉลยนะผมฟังนะสองคนเขาตอบใกล้ๆกันนะตอบคล้ายๆกันนะ
ไม่รู้ลอกกันใครลอกใครผมก็ไม่รู้แต่เอาไม่รู้อาจจะผิดทั้งคู่ก็ได้ใช่ไหมครับถ้าไม่ได้รางวัลเราจะมาจับเล่นใหม่นะครับแต่ถ้าได้ก็อาจจะได้คู่ไปเลยเพราะคล้ายๆกันนะครับ
ใช่ อ่า ครับ
สัปดาห์ที่สิบสองเดือนสิบนะครับเดือนหน้าวันที่สิบสองนะครับเรามีไปบรรยายทีมงานเรานะครับไปบรรยายที่เมืองทอง ธานีนะครับฮอเจ็ดนะครับ Housing Property Festival นะครับเป็นการจัดงานเพราะเขาเริ่มตั้งแต่ห้าถึงสิบสองแต่เราบรรยายวันที่สิบสองไปที่นั่นแจกเสื้อแล้วก็ถุงรักโลกครับกระเป๋ารักโลก
อืม
มาเข้าไปนี่เราแจกอย่างเดียว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนไปเจอเราได้สดๆตัวเป็นๆนะครับที่นั่นนะครับห้าถึงหกโมงเย็นวันที่สิบสองเดือนสิบเมืองทองธานีฮอเจ็ดนะครับมาวันนี้เนื้อหาเราคงตอบไม่ได้ละ
ครับ
นะครับได้เท่านี้ก็คงเท่านี้ที่เหลือก็ว่ากันนะครับเอาละครับต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากและมีโอกาสเราก็มาพบกันใหม่เสาร์หน้านะครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ